สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับเราในช่อง iam_fahproud นะคะ หลังจากที่ฉันนะคะไปทำ TikTok แล้วก็แวะเวียนไปใน Lemon Egg บ้างไม่ได้มาในนี้เลยนะคะทุกคนขออภัยจริงๆ วันนี้นะคะก็ จะมาทำคลิปนะคะทุกคนที่แบบจะพยายามไม่ให้ยาวมากนะคะทุกคนมันจะเป็นแนวแบบว่า แต่งหน้าอีกแล้วนะคะทุกคนแต่จะแต่งเป็นลุคอะไรนะคะทุกคน เสื้อสีแดงแบบนี้กุมภาพันธ์แบบนี้ ลุควาเลนไทน์นั่นเองค่ะทุกคนแต่มันจะเป็นวาเลนไทน์เวอร์ชั่นฉันนะคะทุกคนถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยดูหน้าปกแล้วแบบเข้าไม่ถึง ผ่านได้นะคะแต่ถ้าใครอยากจะแบบอยากลองแต่งบ้างหรือแบบดูเพลินๆนะคะก็สามารถนะคะทุกคนดูได้ เราจะมาลงเป็นตัวนี้ก่อนนะคะเป็นกันแดด tone up ผิวเพชรใช้มาเยอะแล้วจนฉันรู้สึกว่า หรือจริงๆแล้วควรจะซื้อแบบหลอดมาดีนะในแบบเนี้ยมันดีมากเห็นไหม ผิวหน้ามันจะได้ดูแบบว่า bright มันดูขาวขึ้นนะคะทุกคน ประมาณว่าแบบทำให้ไฟแบบเหมือนไฟส่องอะไรเงี้ยกันแดดและที่สำคัญนะคะมันทำให้แบบหน้ามันเนียนขึ้นเวลาลงรองพื้นต่อนะคะแต่วันนี้ รู้สึก ไม่อยากลงรองพื้นนะคะ เราจะมาใช้ตัวอื่นแทน ลงแค่คอนซีลก็พอ นี่นะคะก็พัดๆเขานิดหน่อยแล้วจากนั้นเราก็จะมาต่อด้วย contour แล้วก็คอนซีลเลอร์นะคะมันจะเป็นของ ODBO นะคะตัวเดิมตัวดีที่เราใช้นี่สีมันน่ารักมากคือมันดูไม่โป๊ะ นี่ อันนี้ตัว shading นะคะต่อไปก็เป็นตัว นี่ตัวขาวๆเราทาแค่แบบปกปิดรอยใต้ตานะคะทุกคนไม่ได้แบบทาทั่วหน้านะคะทุกคนเอาแค่แบบรู้สึกดีนะคะช่วงนี้อยากลดงานผิวลงมั่งเพราะว่าเห็นไหมสิวขึ้นนะคะทุกคน เมนก็มาก็เลยแบบ เพลาๆลงนิดนึงนะคะทุกคน แล้วก็จะมาแบบว่าเกลี่ยด้วยมือของเรานี่แหละเรารู้สึกว่ามันง่ายดีนะ ไม่ใช่สายอุปกรณ์อะเป็นสายแบบเน้นผลลัพธ์จริงๆแบบเน้นแต่ง feel อ่ะ นี่นะคะมันก็จะเริ่มแบบเป็นกรอบแล้วเห็นไหมแล้วเราก็จะมาแบบทำจมูกต่อเลย เนี่ย ง่ายมาก นี่ เสร็จ งานผิวเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาแต่งตาหรือแก้มดีแก้มก่อนแล้วกันเนาะ โอเคแก้มเราลังเลมากนะคะเพราะว่าตอนนี้เรามีงานแก้มเยอะอยู่นะ เรามี2ตัวนี้ที่น่าสนใจนะคะ อันนี้จะเป็น For You To เบอร์ 9 <clears throat> To be Happy นะคะ ซึ่งอันนี้มันเป็นสีที่แบบใช้บ่อย มากๆช่วงนี้ แต่ตัวนี้ก็แบบชอบเหมือนกัน เป็น Oh My Blush นะคะ ซึ่งเราคิดว่าเราจะมาลงตัวนี้เนาะ คือคอนเซปต์เขามันเป็น valentine's ไง ก็เลยลอง ซึ่งพับของเขาที่เป็นรูปหัวใจอะอยู่ในห้องอีกห้องหนึ่ง ซึ่งเราจะไม่เดินไปหยิบหรอก เหนื่อยนะคะ โอเค เราก็ทาไปเลยเนี่ย ทาไปแค่นี้ก่อนนะคะ เห็นไหม เนื้อมันเกลี่ยง่ายมาก แล้วจะบอกว่าตัวนี้ทนด้วย นี่ เลิศ ดูเขินๆ เลือดฝาดนะคะทุกคน ใครตามหาบัตรแดงนะคะ สีนี้ก็น่าสนใจ เสร็จ ต่อไป เป็นจุดที่จะยากที่สุดสำหรับเรา เป็นงานตานั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งเราใช้ palette เดิมมันจะใช้จนกว่ามันจะหมดนะ นี่คือเป็นแบบ palette ครอบจักรวาลของเราเลย คือแบบ อ่ะ มาลงสีนี้ก่อนค่ะ สีเนื้อ ดั้งเดิม มันเป็นอะไรที่แบบว่าใช้ง่าย ใช้ได้หลายลุค ประยุกต์ได้หลายแบบ แกดู มันเป็นดำตั้งแต่แบบขาวอ่ะ เจ๋งดีเนาะ ต่อไปเราก็จะมาแบบลงสีเข้มๆ วันนี้จะค่อนข้างเข้มนะคะ ขอลองเทสนิดนึง เพราะว่าเรากลัวพลาดนั่นเอง โอเค จากนั้นเราก็จะมาลงตัวนี้นะคะ ตัวนี้ สีที่ค่อนข้างจะเข้มยังไม่สุด แต่ว่าก็เข้มนะอะไรเงี้ย ลงตรงนี้ หางตา มันจะมีความเป็นผงนิดนึงนะคะทุกคน แต่เราไม่ซีนะ ทาไป มันก็จะกลายเป็นแบบนี่ มัน feel แบบ smoky eye นิดนึงอะ ค่อยๆนะ ใจเย็นๆ นี่ก็คือมาดูสีนะคะ เนี่ย เราเลือกเป็นตัวนี้ที่มันมีความเทากว่านะ ต่อไปก็จะเป็นสีน้ำตาลที่เข้มแต่ติดเทาที่เราเทไปเมื่อกี้ มาไว้ตรงนี้ตรงกลางๆตา นี่ อึ๊บ อึ๊บ อีกนิดนึง อึ๊บ แบบนี้ แล้วก็เกลี่ยตรงกลาง นี่ พอตรงกลางเสร็จ เราจะลงสีขาวแบบนี้เลย ไอ้ตัวเนี้ย อ่ะ เนี่ย ตัวเนี้ย ลงเลย ฮึบ ฮึบ valentine's สีเทาอะไรแบบนี้นะคะ แบบ valentine's เศร้าๆ valentine's แบบไม่สมหวัง ต่อไปเราก็จะมาลงสีดำสุดนะคะ เป็นแบบสร้างเป็น นี่ โอ้โห เป็นไง แอบยากนิดนึงงานละเอียดนะคะตรงเนี้ย นี่ จิกสีดีๆมาก นะคะ ต่อไปก็เป็นงานคิ้ว ใช้สีดำเหมือนกัน สีดำนี่มันอเนกประสงค์จริงๆนะ คือแบบ ไปเรื่อยมากอะ เติมคิ้วนิดหน่อย นิดเดียวจริงๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ มาทำ มาสคาร่า ขออนุญาตหยิบ นี่ เราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ตัวเดิม ปัดที่ตาก่อน ให้แบบว่าไฟเบอร์และทุกอย่างไปอยู่ที่ตา นี่ มันสวยมากนะ อันเนี้ย ต้องหาซื้อมาใช้จริงๆ อันนี้ recommend แล้วมันราคาแบบดีอะไม่ถึง200แล้วก็ใช้ได้แบบทั้งคิ้วทั้งตา แต่ถ้าตรงคิ้วอะแนะนำว่าแบบมือเบานิดนึง นี่ มันดูแกรมขึ้นเนาะ เราว่าเราทาผสมก็ได้นะเนี่ย แบบว่าทาบลัชตรงนี้เพิ่ม เรารู้สึกว่ามันยังไม่สุด ยังได้อีก แป๊บนึงนะ ขอหยิบของก่อนนะคะทุกคน แป้งทุกอย่างเลย โอเค เอ้า ลืมหยิบที่ปัดแก้ม นะคะ อ่ะ อันนี้จะเป็น ตัวที่ ปัดแก้ม นี่ สีมันก็สวยดีแหละ แต่ว่าผสมอีกก็ดี อันนี้จะจิ้มนิดเดียวพอนะคะ นิดนึง ปัดอย่างละจุดหนึ่ง จุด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  นี่ ผสมกันแล้วนัวนะเนี่ย ดูดิ มันดูแบบนัวมาก อ่ะ จบแค่นี้ก่อน ขออนุญาตลงแป้งนะคะ เราใช้เป็นตัวนี้ เราจะลงแค่แบบหน้าผากแก้มนิดหน่อย เนื้อมันจะเป็นแบบ สีเนื้อขาวๆเล็กๆ นี่ ทาแล้วแบบ โอ๊ย หน้ามันจะเนียนมาก อ่ะ โอเค ทาแค่นี้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมา ไม่แน่ใจว่าใช้ตัวนี้ดีไหมอ่ะ รู้สึกไม่จำเป็นอ่ะ รู้สึกไม่ทำก็ได้ งั้นยังไม่ทำเนาะ เพราะว่าเราใช้แบบอายแชโดว์ทำไปแล้ว แล้วเราชอบแบบฟุ้งๆมากกว่านะคะ แบบตรงนี้มากกว่า มา เรามาเขียนขอบปากกันค่ะ เราใช้เป็นของ Essence นะคะ สี อะไรนะ Cinnamon Spice นะคะ นี่ เขียนไปก่อน สีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มันทำให้แบบ มีความชัดขึ้น ต่อมาทีเด็ด อยากอวดมาก มันคือสิ่งนี้ค่ะทุกคน Root Cosmetic Makeup with an Attitude ก็คือ feel แบบแต่งหน้าตามอารมณ์ตาม attitude แบรนด์นี้เป็นแบรนด์อินดี้ที่ฉันเพิ่งค้นพบเมื่อวานนี้ ซึ่งในต่างประเทศมันก็ค่อนข้างเป็นที่รู้จักอยู่ประมาณหนึ่ง คือเอาจริงๆก็ ไม่รู้นะมัน mass ไหม แต่ว่ารีวิวน้อยมาก ทั้งนอกประเทศและในประเทศ แต่แบบส่วนใหญ่คนนอกประเทศแบบ ดูใช้เยอะมากกว่าเรา แต่ไม่รู้นะ I don't know อะแบบ แต่มันดีมากอะ ทำไมอะ สีที่เราเลือกมานะคะ อันนี้ขอเกริ่นก่อนเป็นลิป matte ชื่อสีว่า Bad to the Bone เลวไปจนถึงข้างในกระดูก ว้าว แกดูสิ แกดู ดู มันเป็นสีปากในอุดมคติของฟ้าพราวเลยเนาะ มันเป็นสีที่เฮ้ยแบบ เลิศ คืองี้ไม่ได้มองอะไรนะ หากระจก แต่ไม่เป็นไร ดูกล้องเอาก็ได้อะ สีนางชัด ก็เลยค่อนข้างจะ ทาเบาๆพอ นี่ อันนี้คือซอสนะคะ นี่ พอเกลี่ยออกมาเนี่ย มันจะเป็น ติดเทา ติดม่วง แล้วก็อมน้ำตาล ทุกคนคงงง valentine's แบบใดนะคะ valentine's แบบฉันนี่แหละ โยนค่ะโยน มา นี่ก็ใกล้จะ finish แล้วนะคะ แต่ขอปล่อยผมก่อน อยากเห็นแบบลุคแบบเต็มคร่าวๆ ดูดีนะ วันนี้คือเทคนิคไม่ได้อะไรมากนะคะ feel แบบแต่งเอาใจจอย เอาสนุก เนี่ยจบแล้ว finish look ให้ดูใกล้ๆ สวยนะ แบบดูดีเลย เป็น finish ที่แบบถูกใจ ซึ่งถ้าเติม gloss มันก็จะสวยแหละ แต่เราก็รู้สึก finish ตอนนี้ก็ดี ก็โอเคแล้ว ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะกับลุคนี้ เลิศ อันนี้เลิศ